นั่งเล่นประตูอยู่นั่นแหละ ที่ตื่นเต้นปะ ฮัลโหล
ค่อยไปตัดเอาดิ เลย
สวัสดีค่ะ ต้อนรับสู่ช่อง Tatee Story วันนี้เรามาอยู่บ้านใหม่อีกแล้ว เรากำลังจะย้ายเข้าบ้านใหม่วันนี้เรามาทำพิธีกัน โอ้ยดูดิดูดิ เอาตบมือหน่อยตบมือหน่อยตบมือแปะแปะ
ตบมือแปะแปะตบมือแปะ ตบมือ
เดี๋ยวเราจะพาไปดูบ้านใหม่ของมัทฉะโมจิกันนะคะ เดี๋ยวมัทฉะจะพาทัวร์บ้านนะคะ มัทฉะไป เราจะไปดูบ้านหลังนี้ พื้นที่ทั้งหมด 50.8 ตารางวา เดี๋ยวเราจะพาไปทัวร์บ้านกัน ไปเลยมัทฉะไปเร็ว เดินเข้าบ้านมาก็จะเป็นระเบียงบ้าน แล้วก็จะมีโรงจอดรถ โอ้ โอเคเดี๋ยวเราจะพาเดินเข้าไปดูข้างในก่อน วันนี้เรามาไหว้ทำพิธี เพื่อที่เราจะย้ายเข้าบ้านวันที่ 14 นี้ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องนั่งเล่น พวกเรากะว่าตรงนี้นะคะ เราก็กะว่าเราจะไม่ติดทีวีเลยจนกว่าเด็กๆจะ2 ขวบแล้วเราก็จะ กั้นตรงนี้เป็นพื้นที่ของเล่นเป็นเพลรูมหมดเลย แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นห้องกว้างเลยค่ะ เราจะแต่งห้องแบบแต่งบ้านแบบสไตล์มินิมอล
ไม่มีตังค์ซื้อ
แบบไม่มีอะไร ตรงนี้ก็จะมีตู้เย็นโต๊ะกินข้าวที่ยังไม่ได้ซื้อ เพราะฉะนั้นก็จะกินที่พื้นไปก่อน โซฟาก็ไม่มีก็นั่งพื้นไปก่อน ตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำคือโครงการเนี้ย คือที่เราตัดสินใจซื้ออะเราซื้อภายใน 10 นาทีที่เห็นคลิปวิดีโอนะ ยังไม่ได้มาดูบ้านเลยนะ ก็แบบใจไปแล้วอะในห้องน้ำเขาทำไว้ให้แล้วดูดูดู อันเนี้ย3ห้องน้ำก็คือเป็นแบบนี้หมดเลย ข้างบนอีก2เขาก็แต่งแบบนี้หมดเลย เราก็ไม่ต้องทำอะไรเข้ามาอยู่แล้วเราอันนี้ก็เป็นห้องแม่ อันนี้ทำให้แม่กับป๊ามาอยู่ จะได้ไม่ต้องเดินขึ้นลงบันได ก็อยู่ห้องนี้ไปเลย ติดแอร์อะไรเรียบร้อย จะมีฟูกมาวาง อันนี้ที่ชอบโครงการนี้นะ เพราะว่าเพดานมันสูง 2.8 เมตร มันก็จะดูกว้างๆโปร่งๆ
ทำอะไรไม่ได้หรอกหน้าต่างก็เปิดอยู่
มา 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 มา
กลายเป็นเพลูมีไปแล้ว
มา
กลายเป็นเพลูมีไปแล้ว
ตามมา อันนี้คือที่ชอบอีกอย่างหนึ่งที่แบบ เลือกโครงการนี้เลยนะเขาตอกเสาเข็มหลังบ้านไปแล้ว แล้วเขาก็ทำครัวให้แล้วจริงๆอะครัว มีอย่างที่ชอบในใจ ไม่ได้ชอบสีนี้แต่ว่าเขาทำมาแล้วอะเนาะ กลัวเขาเสียใจ ก็เลยเอาไปก็ได้ก็ไม่ทุบหรอกเนี่ยครัวปูนอะมันแข็งแรง เราก็กะว่าเราเดี๋ยวเราจะ built-in ตอนนี้เราบิวไม่ได้เพราะเรารีบเข้ามาอยู่เราก็เลยแบบ เอาเครื่องใช้ไฟฟ้าเข้ามาก่อนแล้วก็รีบเราโอนเสร็จปุ๊บ4 วันภายใน4 วันเราเข้ามาอยู่เลยขนย้ายทุกอย่าง everything แล้วตรงนี้ก็จะเป็นโซนซักล้างอันนี้ก็จะเป็นแบบมองออกไปเห็นหญ้าดูสิดูสิ นี่รับลมแต่วันนี้ไม่ค่อยมีลมเลยนะ นิ่งมาก
ต้องออกไปข้างนอกข้างนอกมีลม
ฝั่งนี้ก็เหมือนกันฝั่งนี้ก็จะเป็นสวน นี่ข้างบันไดก็จะมีห้องเก็บของ ติ๊งดังกว้างมาก ขออนุญาตไม่เข้าไปเพราะว่าเท้าเลอะ แม่ถูบ้านแล้วเดี๋ยวนี้ ไปเราพาขึ้นบันไดกันไปแล้ว ซื้อเพราะอันนี้เหรอใช่ก็ใช่ นี่ขึ้นมา ตรงนี้เนี่ย เนื่องจากเรามีเด็กถ้ามันเป็นอย่างเงี้ยมันก็จะแบบอันตรายเนอะเวลาปีนได้แต่เราจะซื้อตู้มาวางปิดตรงนี้แล้วตรงนี้เราก็จะซื้อแบบพวกแบบผ้า ตะข่ายลายการ์ตูนกัน ห้องน้ำส่วนกลางแล้วก็จะมีห้องนอนอีก2 ห้องคืออนาคตเรากะว่าเขาอาจจะแยกกันนอนเขาอาจจะขอมีห้องนอนส่วนตัวใช่ไหมแล้วก็ เตรียมไว้ให้เขาแต่ว่าช่วงแรกเนี้ยเป็นห้องทำงานพี่เบิร์ดก่อน และเนี้ยจะเป็นห้องทำงานของมิว นี่ เขาก็จะทำ แต่งเหมือนกันหมดอ่ะ ทำไว้หมดแล้วอ่ะดีไซน์โอเคมากเลยเข้ามาดูว่า ข้างล่างเรามีพื้นที่เพลย์รูมให้เล่นแล้วไม่พอ เราจะเพิ่มพื้นที่ก่อนเล่นเล่นกันก่อนนอน นี่ตรงนี้จริงๆอ่ะโครงการอ่ะเขาเผื่อพื้นที่ตรงนี้ไว้ให้เป็น walk-in closet แต่ว่าเราคิดว่าเราอาจจะยังไม่ได้ทำตอนนี้ เดี๋ยวใจเย็นๆหมดสิ ใจเย็นๆใจเย็นๆลูกใจเย็นๆเห็นใจปะปีนิดนึงนะ เอายังเอายังกินยังกินยัง
เด็กเล่นกัน พูดถึงก็เลี้ยงคนเดียวได้นะเนี่ย
โอ้ โมจิ ทำอะไร
ว่างๆเนี่ยเลี้ยงคนเดียวได้
ทำอะไรลูก
มันจะไม่เบื่อ
ใช่
เออมันจะไม่เบื่อ
ทำอะไร เธออิ่มยังเธอ แล้วหลังจากนี้นะคะ ทุกคนก็จะได้เห็นพวกเราในบ้านหลังใหม่ที่เราจะมาอยู่ภายในอีก2วันนี้เด็กๆก็จะได้มีพื้นที่วิ่งเล่นนะคะอันนี้ก็พวกเราก็ดีใจมากเลยที่ได้ย้ายมาบ้านหลังนี้กันเนาะก็สำหรับคนที่ติดตามพวกเรามาก็จะรู้ว่าเราอยู่ที่ไหนเรา อะไรมาบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็จะ ฝากติดตามกันต่อไปนะคะ อ่ะติดตูดติดตูด 1 2 3สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะโอ้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะ ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย
น้องบ๊ายบาย
ยังไม่เลิกอีกมันก็พังหรอก
เขาบอกให้เล่นให้พัง
โมจิ ช่วยเอาปะปีไปเก็บหน่อยไปลูกไป น้าโมจิเนาะ
ตอนเราปิดอย่างเงี้ย
ปีนี่เวอร์จริงๆ ไปแล้วนะไปแล้วนะกลับบ้านดีกว่า เอ้ยบ้านเราอยู่นี่นี่หว่าเอ๊ะเรากลับบ้านไหนต้องงงไปหมดละ
บ้านใช้สี
โอเคนี่เดี๋ยวมาเล่นนี่ บ๊ายบาย